ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและภริยาให้การต้อนรับนายดาโชเชริงโตบเก นายกรัฐมนตรีภูฏานและภริยานะครับในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล เมื่อเดินทางมาถึงนะครับนายกรัฐมนตรีได้นำนายกรัฐมนตรีภูฏานตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ จากนั้นนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีภูฏานพร้อมภริยาได้ถ่ายภาพร่วมกัน พร้อมลงนามในสมุดเยี่ยมและชมของที่ระลึกณห้องสีงาช้างด้านนอกก่อนจะมีการหารือข้อราชการระหว่างกัน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีภูฏานนะครับได้เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจ2ฉบับ ได้แก่บันทึกความเข้าใจเพื่อความร่วมมือทางวิชาการการวิจัยและการแลกเปลี่ยนบุคลากร ระหว่างกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขกับมหาวิทยาลัยแพทย์เคเซอร์เกียวโปของภูฏานและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยและภูฏานด้วย ก่อนที่นายกรัฐมนตรีทั้งสองนะครับจะแถลงข่าวร่วมกัน โดยนายกรัฐมนตรีของไทยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้การต้อนรับ นายกรัฐมนตรีภูฏานในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งตรงกับโอกาสครบรอบ 35 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน ที่มีความใกล้ชิดมาตั้งแต่ปี 2532 โดยมีพื้นฐานความสัมพันธ์ทั้งในระดับราชวงศ์และได้มีการหารือถึงระดับความร่วมมือระหว่างกันด้านต่างๆ อาทิ ด้านการค้า ซึ่งไทยและภูฏานเห็นพ้องต้องกันที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการค้าระดับทวิภาคีให้มีความใกล้ชิด ยิ่งขึ้นผ่านการเจรจา FTA ให้เสร็จสิ้น พร้อมเพิ่มปริมาณการค้าให้บรรลุเป้าหมาย 120 ล้านเหรียญสหรัฐโดยเร็วที่สุด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการค้าระหว่างกัน นอกจากนี้นะครับทั้งสองฝ่ายยังได้หารือถึงโอกาสการลงทุนในโครงการเมืองอัจฉริยะเกเลฟู Mindfulness City ซึ่งไทยก็มีความสนใจที่จะเข้าไปลงทุน และเชื่อมั่นว่าจะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของภูฏานด้วย ขณะที่ด้านการท่องเที่ยวซึ่งถือเป็นวาระสำคัญของไทยและภูฏาน ทั้งสองยินดีส่งเสริมโครงการ2ราชอาณาจักร1จุดหมายปลายทาง เพื่อเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองประเทศ ทางด้านนายกรัฐมนตรีภูฏานนะครับได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ได้มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ตอบรับการเข้าร่วมประชุม BIMSTEC ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนกันยายนนี้ ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี พร้อมได้กล่าวเชิญนายกรัฐมนตรีเยือนภูฏานในโอกาสแรกที่สะดวกด้วย และภายหลังการแถลงข่าวร่วมกันเสร็จสิ้นนะครับนายกรัฐมนตรีได้นำนายกรัฐมนตรีภูฏานและภริยา เยี่ยมชมนิทรรศการศิลปะหัตถกรรมและหัตถศิลป์ณโถงกลางตึกสันติไมตรี ก่อนเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแด่นายกรัฐมนตรีภูฏานและภริยาครับ